ว่า เราหมักหมมมานานก็คงต้อง เอ่อเอาจริงเอาจังเรื่องยาเสพติดยาบ้านี่นะ เนี่ยเท่าที่คุยกับหลายชุมชนก็ มีกระจายหนักขึ้นเหมือนกันก็ต้อง มันก็เป็นต้นเหตุเหมือนกันนะก็ใจว่างั้นแล้วก็ผมว่าหนึ่งที่ ที่น่าเป็นห่วงก็คือการเอาจริงเอาจังกับปัญหาก็ดู ไอ้ฟังเล่าเหตุการณ์นะไอ้คนที่เกิดเนี่ยมันก็เป็นตำรวจเก่าใช่ไหมแต่ถูกออกจากราชการแล้ว แล้วตอนที่เป็นเหมือนกับมียาบ้าเยอะแยะเลยเห็นไงบอกมีคำสารภาพเป็นร้อยเม็ดเลย แล้วทำไมยังออกมาอยู่ข้างนอกได้ทำไมถึงไม่ โดนถ้าเป็นประชาชนธรรมดา อาจจะโดน ทิ้ง ติดคุกไปนานแล้วนะหรือว่าใครอย่างเงี้ยคือคนธรรมดาถ้าเกิดมียาบ้าไม่กี่เม็ดนี่เผลอก็ต้อง โดน ข้อหาหรือ บำบัดอะไรอย่างจริงจังอ่ะแต่ทำไมถึง คนนี้ถึงหลุดรอดมาได้ถ้าเข้าเข้าสู่ระบบ การบำบัดหรือ การลงโทษตามกฎหมายเนี่ยก็อาจจะทำให้คน เหล่านี้ไม่ได้ออกมาสร้างปัญหาให้กับ แล้วก็สร้างความเสียใจให้กับ อีกหลายๆครอบครัวเพราะคนนี้เป็นเรื่องต้องเอาจริงเอาจังนะแล้วผมว่าไม่ใช่ว่าทำแบบรูปหน้าปัดจมูก ก็ต้องคงดูต้นเหตุที่แท้จริงแล้วก็ช่วยกันทางกทมเองคงต้องมาทบทวนกันเรื่องความปลอดภัย ของโรงเรียนต่างๆนะที่ต้องโรงเรียนใหญ่ เราอาจจะมีมีรอพอมี มีเทศกิจที่ดูแลมีคุณครูพละมีอะไรเงี้ยนะ ถึงแม้อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็มีคนแต่ถ้าเกิดไปศูนย์เด็กเล็กอย่างเมื่อวานนี้ก็เหนื่อยว่าศูนย์เด็กเล็กยังไม่มีคนเลย
อืมครับ
แล้วกระจายอยู่แล้วก็จะมีแต่เด็กแล้วก็ครูผู้หญิงที่เกิดมาเป็นครูภาษานะ อันนี้ก็ต้องคิดมาตรการกันว่าทำยังไงแล้วก็ ปัญหามันก็จะค่อนข้างละเอียดอ่อนแต่โอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะส่งกำลังใจให้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลย โดยเฉพาะยิ่งเกิดกับเด็กนะที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วก็ แบบนอนหลับกลางวันเราเห็นเด็กๆหลานเราที่นอนกลางวันก่อนกลับบ้านอะไรเงี้ย เห็นภาพแล้วแต่ก็ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอ่ะ
ครับ
โอเค สวัสดีครับวันนี้ก็มาออกกำลังกายนะสบายๆ ก็เป็นวันที่เศร้านะเศร้า
ครับ ก็จะเศร้าๆหน่อยครับ
แล้วก็ ผมว่าทุกท่านก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะ